สวัสดีครับ อาร์มจาก Felix Automotive นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนี่ฮะสายเบรกนะครับ ว่ามันมีความจำเป็นยังไง มันทำงานยังไง แล้วมีกี่แบบให้เลือกนะครับ มาต่อครับ สายเบรกนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่า ถ้าสายเบรกมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยเบรกไม่อยู่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับว่า หนึ่ง สายเบรกของเราปกติหรือเปล่า สมมุติว่ารถเราใช้งานมา สิบ กว่าปีแล้ว เราไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับสายเบรกเลยนะครับ เราเปลี่ยนแต่ผ้าเบรกจานเบรกทุกอย่างอย่างเดียว เราก็ต้องมาดูในเรื่องสายเบรกด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสายเบรกมันมีรั่วซึมหรือว่ามันแตกลายงา พวกนี้มีความเสี่ยงต่อการที่ว่าเบรกอาจจะมีปัญหาได้หรือเราอาจจะเบรกไม่อยู่นะครับผม พวกนี้เนี่ย แบบเดิมๆเรานะครับ มันจะเป็นสายเบรกเนี่ยจะเป็นยางจะเป็นท่อยางนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีแรงดันในสายเบรกนะครับ เรานึกภาพนี้ ว่าสมมุติว่าเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ย น้ำมันก็จะวิ่งเข้ามาในสายนะครับ จริงๆมีน้ำมันอยู่แล้วแหละ มันจะเป็นแรงดันวิ่งเข้ามา เพื่อที่จะไปบีบลูกสูบนะครับผม ทีนี้เนี่ยถ้าสายเบรกมันเริ่มเสื่อมนะครับ เวลาเราเบรกปุ๊บเนี่ย ท่อตรงเนี้ยฮะ มันจะบวมได้ นะครับ เพราะมันเป็นยางเหมือนเราเป่าลูกโป่งอะฮะ มันก็จะบวม ทีเนี้ยมันก็เลยจะมีอาการว่าเบรกมันหยุ่นหรือเบรกมันลึกนะครับ คือเบรกปุ๊บมันจะ ไม่ได้แบบ instant ทันทีนะครับเนี่ยแหละ อันนี้เป็นอาการของสายเบรกเราเริ่มมีปัญหานะครับ แต่ว่ามันก็มันก็จะเป็นบุคลิกเดิมๆของสายเบรกยางอยู่แล้ว ซึ่ง สายเบรกยางเนี่ยรถเดิมๆทั่วไปนะครับ ที่มาจากโรงงานส่วนมากจะเป็นสายเบรกยางหมด เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการผลิตถูกนะครับสองก็คือมันสามารถเลี้ยวได้เยอะอ่าเลี้ยวได้เยอะคือว่า ท่อมันจะไม่แข็งแบบนี้ไอเนี่ยท่อมันแข็งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเรายึดเนี่ย มันก็จะได้ได้ทรงแค่นี้ประมาณนี้ เราจะไปแบบเป็นเป็นตัว S อะไรเงี้ยมากไม่ได้ เพราะว่ามันฝืนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกสายเบรกพวกเนี้ย นะครับต้องเลือกให้ตรงรุ่นนะครับ มันจะมีหัว fitting แบบนี้เห็นไหม พวกหัว fitting แบบนี้ เดี๋ยวผม insert ให้ดูพวกหัว fitting แบบนี้ ที่มันจะเข้ากับจุดเดิมนะครับ ที่เขาถูกคำนวณมาแล้วว่า เบรกสายเบรกพวกนี้สามารถติดตั้งได้นะครับ ตรงรุ่นโดยไม่มีผลเสียหายอะไรนะครับ แต่ว่า อย่างเบรกเดิมสายมันจะนิ่มเพราะฉะนั้นมันจะเลี้ยวทางไหนก็ได้ มันจะไปยึดอยู่ตรงไหนมันก็ง่ายไปหมดนะครับเป็นสาเหตุที่ว่า รถเดิมเลยนิยมใช้เป็นสายยางนะครับ แต่สายยางเราใช้ไปนานๆ ด้วยความที่มันเป็นยางเหมือนยางรถนะครับ ยางล้อรถเนี่ยเราใช้ไปเรื่อยมันก็จะเสื่อมสภาพตามอายุมัน แตกลายงาบ้างสึกหรอบ้างบวมบ้างถูกไหมฮะ สายเบรกเหมือนกันเลยนะครับ จริงๆถ้ารถอายุเยอะจะแนะนำเปลี่ยนเป็นพวกนี้ดีกว่า นะครับ พวกนี้เนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าสายถักนะครับ คนส่วนมากเรียกว่าสายถัก จริงๆมันคือสายสแตนเลสถักนะครับ ซึ่งจริงๆชั้นในสุดนะครับ จะเป็นท่อเทฟลอน อ่า เป็นอะไร พี ที เอฟ อี เคลือบเทฟลอนนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะทนต่อเคมีก็คือทนต่อน้ำมันเบรก จะรองรับน้ำมันเบรกหมดนะครับ ตั้งแต่ ดอทสาม ดอทสี่ ดอทห้าจุดหนึ่ง อะไรก็ตามมันจะรองรับได้หมดนะครับ สอง ก็คือ เสริมความแข็งแรงก็คือกันไม่ให้มันขยายนะครับ ที่ผมบอกว่าท่อยางมันจะขยายได้ เราเปลี่ยนตัวเนี้ยมันจะป้องกันการขยาย ส่งผลคืออะไร เบรกเราจะไวขึ้นแล้วก็คมขึ้นนะครับ เพราะว่าเหยียบปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันวิ่งไปเลย มันจะไม่มาหยุ่นตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าท่อตรงนี้หยุ่นเบรกแทนที่ไปแรงดันเต็มที่เนี่ย มันก็จะมาออกตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ตัวเนี้ยเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ชั้นนอกสุดนะครับ ก็จะเป็นการเคลือบกันขูดกันขีดนะครับ ไอ้พวกนี้เป็นตัวเลือกสีได้ อย่างอันเนี้ยเอามาให้ดูเนี่ยวันเนี้ย จะเป็นสีคาร์บอนก็คือเป็นเคลือบออกดำๆเทาๆนะครับ ซึ่งสายเบรกพวกเนี้ย มีหลายชนิดนะครับ ไม่สามารถว่าเราไปซื้อ สั่งอะไรมาก็ได้แล้วเรามาเรามาใส่นะ เพราะว่าอะไรหนึ่งมันต่างกันด้วยหนึ่งความยาวเห็นไหมฮะ ความยาวแต่ละท่อไม่เท่ากัน แล้วก็ชนิดของหัว fitting นะครับ จะมีหลายหัวอย่างอันเนี้ย เป็นหัวบันโจนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นไอลิงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในพวกเนี้ยมันก็จะต้องมา พร้อมชุดน็อต นะครับ เนี่ย เป็นน็อตนะครับที่จะมีรูน้ำมันนะครับ แล้วก็จะต้อง มีแหวนทองแดงนะครับเนี่ยเพื่อที่ เอาไว้ซีลบนล่างนะครับ ให้มันไม่รั่วนะครับ มันก็จะมีหัวหลายแบบนะครับ อย่างอันเนี้ยจะมีตั้งแต่หัวตรง หัวโค้ง ยี่สิบ องศา หัว สี่สิบห้า องศา หัว เก้าสิบ องศา พวกนี้จะมีผลหมดนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าเราใส่ไปในรถเนี่ย เนี่ย สมมุติเราใส่ไปรถเนี่ย แล้ว ถ้าของสายมันไปรัดอีกแบบหนึ่ง มันจะ มันจะหัก มันจะหักแบบนี้ มันก็จะทำให้ ไม่ work เท่าไหร่ เวลาล้อเราขยับขึ้นลงเยอะๆ เพราะว่ารถเราไม่ได้ขยับแค่นี้นะ เวลาล้อยืดสุดกับยุบสุดมันจะขยับค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ต้องเลือกให้ตรงรุ่นรถนะครับ อย่างอันเนี้ย อ่ะ อันนี้ bmw g ยี่สิบ ก็จะเป็นหัวตรงรุ่นของเบรก จี ยี่สิบ นะครับ จี ยี่สิบ ก็คือข้างหน้าใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะแยกประเภทระหว่างเบรกเดิมเบรกพวกกับ M Sport กับ M Performance นะครับ แยกกัน นะครับ อันนี้ f30 นะครับ f30 ซี สาม อันนี้จะใช้ได้หมด ตั้งแต่เบรกเดิมเบรก M Performance พวกนี้จะใช้รองรับแบบเดียวกันนะครับ ส่วนอันนี้ ที่วางโชว์อยู่นี่ อันนี้อ่าเป็นของ Ford นะครับ Raptor ซึ่งตัวเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่า หนึ่ง นะครับ รถเราเนี่ยเป็นรุ่นไหนปีไหน มีการยกสูงหรือเปล่าอ่าถ้ารถพวกนี้มันจะมีการแยกประเภทแล้วว่าถ้ารถเรามีการ ยกสูงมากๆนะครับ สายเบรกก็จะเปลี่ยนความยาวนะครับ มีการแก้ไข ตาม สเปคของรถเราเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องหาร้านที่ค่อนข้างชำนาญนะครับในการติดตั้งคือไอ้ใส่ไปใครก็ใส่ได้แต่ใส่แล้วมันต้องให้ดีที่สุดอ่ะประมาณนั้นอันนี้คือสายเบรกพวกนี้ที่ผมขายหลักจะเป็นยี่ห้อเฮล นะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์ของ ยู เค นะครับประเทศอังกฤษเพราะฉะนั้นทุกอันก็จะ made in ยู เค หมดทุกอันนะครับแล้วก็ ผมว่าราคาไม่แรงนะครับเพราะว่าอย่าง บี เอ็ม เนี่ยสมมติว่าเราไปเบิกสายเดิม บี เอ็ม ผมว่าราคามันจะสูงไปหน่อยอย่างไอ้พวกเนี้ย คู่หนึ่ง นะครับ คู่หนึ่งก็อยู่มาสัก สี่พัน สี่พัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับราคา ไม่ได้สูงมากเหมาะกับว่าหนึ่งเหมาะคนที่ว่าเราใช้รถมานานเราไม่เคยทำอะไรกับสายเบรกเลยแนะนำว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับสองคือรถใหม่ที่รู้สึกว่าเบรกมัน เราเปลี่ยนน้ำมันเบรกแบบดีแล้วทุกอย่างยังรู้สึกว่าเบรกมันหยุ่นหยุ่นตึงๆเหยียบแล้วมันมีความ delay นิดนึงความแม่นยำในการเบรกน้อยนะครับผมก็แนะนำว่า เปลี่ยนเป็นพวกนี้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะรถที่ใช้ performance เยอะเพราะว่าอย่าลืมว่า น้ำมันเบรกจริงๆมันร้อนมากนะ ผมยกตัวอย่างให้ดู สมมุติน้ำมันเบรก Brembo นะครับ Brembo ดอท สี่เนี่ย ค่าความร้อนนะครับ เนี่ย อี อาร์ บี พี อยู่ที่สองร้อยหกสิบองศา นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีความชื้นผสมเนี่ยจุดเดือดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับเพราะฉะนั้น ที่บอกว่าบางคนต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกให้ทนความร้อนสูงขึ้นป้องกันอาการเบรก fade นะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันเกินพวกนี้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ท่อเดิมเป็นยางยิ่งร้อนยิ่งให้ตัวได้เยอะนะครับเพราะยางเวลามันร้อนเนี่ยมันมันจะไม่แข็งเท่าตอนที่อุณหภูมิปกตินะครับเพราะฉะนั้น รถที่ เป็นรถ performance วิ่งสนามวิ่ง track day เบรกโหดๆวิ่งทางด่วนเร็วๆ พวกนี้แนะนำว่าเปลี่ยนในพวกนี้ safe กว่าครับผมเรียบร้อยครับประมาณนี้เกี่ยวกับข้อมูลของเรื่องสายเบรกนะครับว่าเป็นจุดที่หลายๆคนมองข้ามนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปสนใจมากเขาส่วนมากคนจะสนใจเรื่องผ้าเบรกจานเบรกมากกว่ากับปั๊มนะครับเปลี่ยนปั๊มแต่งเปลี่ยนอะไรแต่ว่าสายเบรกเรายังไม่ได้ทำนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเอามาให้ดูกันเป็นความรู้ครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ